มาใช้บริการที่ Chartier Clinic ค่ะ เซ็นทรัลพัทยาชั้นสี่นะคะ มาถึงก็กรอกประวัติค่ะ แล้วก็ให้พี่เซลล์เนี่ยดูแลเบื้องต้น อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ทุกคนก็จะมีทุกหัตถการกันเลยทีเดียวนะคะ ที่นี่ครบเลยค่ะ คลีนหน้าก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปแปะยาชาทำ Hifu กันค่ะทุกคน ใครแต่งหน้ามาหรือไม่แต่งเนี่ยเขาก็จะคลีนหน้าให้แบบนี้ทุกคนเลยค่ะ นี่แล้วก็เริ่มแปะยาชานะคะ ซึ่งแปะยาชาเนี่ยก็รวมไปถึงต้นคอด้วยนะคะ ทุกที่บนหน้าเลยทีเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็จะรับไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ นี่อันนี้ก็จะเริ่มยิงกันแล้วนะคะทุกคน นี่ที่นี่บอกเลยว่าเขาไม่จำกัดช็อตค่ะ เขาไม่จำกัดช็อตนะ เริ่มจากต้นคอก่อน ซึ่งต้นคอของบุ๋มนั้นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเหี่ยวย่นน่ะ <laughs> นะ ก็เลยตัดสินใจทำ Hifu ดีกว่านะคะ นี่ก็จะทำไปแล้วพี่เขาก็อธิบายรายละเอียดต่างๆให้ฟังดีมากๆ ให้ความรู้ดีมากๆเลยนะคะ สังเกตดูว่าตรงหน้าบุ๋มเนี่ยจะมีจุดด่างดำคือเยอะมากๆ แล้วก็ร่องแก้มก็ค่อนข้างที่จะนี่ พอทำเสร็จข้างหนึ่งก็คือตึงเลยค่ะทุกคน มันจะเห็นผลครั้งแรกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ นี่ต่อมาก็จะยิงต่อข้างซ้ายนะคะทุกคน ซึ่งข้างซ้ายของบุ๋มนั้นนะคะ แก้มเนี่ยก็จะมีแบบรอยแดง แดงๆคือเยอะมากๆเลยนะ ทุกคนดู ก็จะเป็นรอยเลยนะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วค่ะ นี่คือคือยกกระชับเห็นผลได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแต่ผิวหน้าของคนเราด้วยนะ